ประกาศ ขยายเวลาเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนที่จะเข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ขยายเวลาเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนที่จะเข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ บริเวณท้องสนามหลวง พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ เพื่อรับทราบ ประกาศ ขยายเวลาเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนที่จะเข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ขยายเวลาเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนที่จะเข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ บริเวณท้องสนามหลวง พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ เพื่อรับทราบ